พี่เก๋พี่เก๋ถ่ายไอโฟนนี่
อ๋อจากนี่หว่า
เก็บไว้แอปเก่า
เน็ตเก่าด้วยหว่า
หนึ่งสองสาม โดมหนึ่งสองสาม ขอกล้องนี้ค่ะหนึ่งสอง
2,000 รูปผ่านไปครับผมครับ
เดี๋ยวขอคู่ตรงนี้เลยสัมภาษณ์ปูมา
หมดเลย
ที่เขาไปร่วมไปก็จะมีโดมแล้วก็มีพี่สองคนที่อยู่ หรือว่าจะเอา
ครับผม ได้ครับ
แบบการแข่งครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง
ครับผมกับรายการครั้งนี้ครับกับ Australasian Safari 2012 ครับ
เรียน
Australasian
ตลอด
เอา
เอาใหม่
เอาต่อเลยต่อเลย
น่าจะต่อครับผมกับรายการครั้งนี้ครับเป็นโอกาสดีครับที่ทีม Inside ทีมนะซึ่งก็ นะฮะซึ่งก็จะได้ไปแข่งวันที่ 21-29 กันยายนนี้ครับ กับรายการ Australasian Safari 2012 ครับที่รัฐเวสเทิร์นนะครับประเทศออสเตรเลียครับผมก็ เป็นการแข่งขัน cross country ครั้งแรกนะฮะแล้วก็ทีม Inside ยกทีมมาหมดเลย
ใช่แต่ทีม Inside เขาแข่งมาหลายปีแล้วต่อยได้ถ้วยมาหลายรางวัล
ครับผมซึ่งก็เป็นโอกาสดีครับเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ครับกับ ทีมแข่งของเรานะครับก็ ดีใจครับกับโอกาสนี้ก็ให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันครับกับทีมรถทีม Inside ครับ
ไปแข่งในฐานะทีมไทยก่อนเลย
ใช่ครับก็เหมือนเป็นเหมือนตัวแทนทีมชาติไทยเช่นกันครับผมก็ไปในนาม คนไทยเลยครับผมคนไทยล้วนๆครับแข่งทั้งหมด2คันด้วยกันครับ นะฮะซึ่งก็มีหัวหน้าทีมผมครับแล้วก็ผมครับแล้วมี director อีก2คนครับซึ่งก็จะมีทีม service ไปโดยนำทีมโดยพี่โดมครับก็จะไปช่วยเหลือกันที่นู่นครับ
อันนี้แบบเป็นการแข่งตัวแทนทีมชาติไทยครั้งแรกอะไรเงี้ยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ จริงๆก็ตื่นเต้นกันทั้งทีมเลยนะฮะเพราะว่าไปไกลมากครับแล้วไปกันนานมากเป็น10 วันนะฮะกับออสเตรเลียนะครับก็ จะทำให้ดีที่สุดครับกับผลงาน โอกาสครั้งนี้ครับ
เตรียมความพร้อมไปสู้กับ ประเทศอื่นๆยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ซุ่มเข้าฟิตเนสกันอยู่นะครับเราสองคน
ฟิตมากเปียอะไรเนี่ย
เยอะมากแขนจะแตกแล้วฮะซึ่งก็ เอาพลังเอากำลังกลับมาครับจากเดิมที่ถ่ายแต่ละครจากเดิมที่ร้องแต่เพลงเนาะ
ใช่คือขับรถนี้คนอาจจะมองว่าเข้าไปนั่งเฉยๆบังคับพวงมาลัยอาจจะไม่ใช้แรงแต่จริงๆแล้วรถแข่งเนี่ยครับมันใช้กล้ามเนื้อเยอะมาก
นะ ต้องครับผมแล้วก็ ทั้งเรื่องอาหารและเรื่องการออกกำลังกายครับ
อย่างนี้การแข่งนี่มันแบบแตกต่างกับที่เราแบบแข่งในเมืองไทยอะไรยังไงอะครับ
ไอการแข่งในเมืองไทยเป็นไงพี่ racing
ครับก็ในเมืองไทยเราจะแข่งในสนามแข่งซึ่งเราก็ขับวนๆเป็นรอบๆใช่ไหมครับ
นะฮะ นะฮะ
แต่การแข่งขันครั้งนี้ครับจะเป็นทางจากจุดสตาร์ทไปถึงจุด finish มันจะไม่เป็นวงกลมเป็นรอบอะครับจะไปข้างหน้าซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยว่าข้างหน้าเราจะเจอหินเจอกรวดเจอดินเจอทรายอะไรบ้าง
นะฮะ ครับซึ่งแข่งขันกันต่อวันระยะทางก็ประมาณ 700-800 กิโลครับซึ่งก็เยอะครับแล้วก็แข่งยาวด้วย 4-5 วันครับ
ใช่
อันนี้นี่คือแบบไม่ได้แข่งแบบเป็นรอบใช่ไหมหรือว่าแบบแข่งแบบยาวทีเดียวเลย
แข่งเขาจะแบ่งเป็นเขาเรียกว่า S นะครับก็คือ S คือสตาร์ทที่หนึ่ง finish ที่หนึ่งแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คือสตาร์ทอีกที่หนึ่ง finish ที่หนึ่งคือเส้นทางจะไม่ซ้ำแล้วเราคนขับจะไม่รู้เลยว่าข้างหน้าคืออะไร
ไม่มีข้อจำกัด
ใช่ครับ
อย่างนี้นี่คือจะเอาคะแนนของแต่ละวันมารวมกันอะไร
อ่า
ใช่
เขาจะนับเวลาครับเอาเวลามาบวก
โอเคสุดท้ายให้ฝากแบบว่า คน เชียร์หน่อย
ครับผมเองก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ครับ
Australasian Safari 2012 ครับขอให้ติดตามได้ที่29 กันยายนครับครับ
ครับผมรถที่มีธงชาติไทยนะครับสติกเกอร์คาดอยู่2คันครับ
เริ่ม
โอเคครับเรื่องก่อน
พี่เก๋ค่ะ ค่ะ ตองนี้นะคะ
เอ็มอัปเดต
ขอลงข่าว
สวัสดีครับผมตุ้ยครับ
สวัสดีครับโดมครับ
ว่าทำอะไรอยู่
ครับผมก็วันนี้เป็นวันแถลงข่าวครับกับ การแข่งขันรถกระบะ cross country ครับผมซึ่งก็เป็นครั้งแรกครับ ของผมนะฮะแล้วก็ทีมแข่งรถไทยครับที่ได้ไปแข่งที่ประเทศออสเตรเลียครับกับรายการ Australasian Safari 2012 ครับวันที่ 26-29 นะครับที่รัฐเวสเทิร์นประเทศออสเตรเลีย
แล้วไปแข่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกของตุ้ยหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกของผมครับแต่ไม่ใช่ครั้งแรกของทีมครับซึ่งก็จะมีทีม service นำทีมพี่โดมครับซึ่งก็จะคอยดูแลผมครับแล้วก็ เหล่าบรรดาทีมแข่งรถเราแข่งทั้งหมดมีทั้งหมด2คันด้วยกัน ครับผมซึ่งก็จะแบ่งแยกเป็น S1 S2 ครับซึ่งก็จะมีหัวหน้าทีมครับ ราชัน